อันนี้ในนี้ก็จะเป็นข้าวสวยเรานะคะ ข้าวสวยเรา แล้วก็จะมีน้ำมันงานะคะ น้ำมันงานะ แล้วก็จะเป็น เกลือนะคะ แล้วก็งาขาวงาดำเนาะ ใส่ทุกอย่างแล้วก็คนนะคะ ได้แบบนี้นะคะ นี่นะคะ เราก็จะหั่นแบบนี้เนาะ หั่นเขาแบบนี้แล้วก็จะใส่ ตามนี้นะคะ ก็จะได้แบบนี้นะคะหั่นแบบนี้เนาะ แล้วเราก็จะพับนะคะ เราก็จะพับข้าวมาอย่างนี้นะคะ พับเสร็จแล้วก็จะเอาพลาสติกห่อก่อนนะคะ พลาสติกห่อไว้แล้วเราก็จะตัดนะคะ จะใช้มีดตัดนะคะ นี่นะคะ พอเราหั่นแล้วก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ เราก็จะมีน้ำผักปั่นนะคะ ในนี้ก็จะมี อะไรลูก ในนี้ก็จะมีแครอทแล้วก็ผักเคล แตงกวา แล้วก็ ไอ้ ขึ้นช่ายฝรั่งนะคะ แล้วก็มะม่วงนิดนึงแม่น้องผมใส่ลงไป ก็จะประมาณนี้นะคะ อาหารเช้าของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้จะเป็นกาแฟดำกับน้ำมันมะพร้าวนะคะ นะคะ อาหารเช้าของเราก็จะประมาณนี้นะคะ วันนี้เอาเมนูฮิตของเด็กเกาหลีมาทำนะคะ อิ่มอร่อยนะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ